ญี่ปุ่นส่วนใหญ่คิดว่าการจับมือไม่สุภาพแซงคิวเนี่ยที่ญี่ปุ่นอาจผิดกฎหมายได้นะครับสูบบุหรี่กลางแจ้งโดยเฉพาะในระหว่างวันอาจโดนปรับได้นะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับทุกคนผมฮาร์ดี้หนุ่มใต้แดนปลาดิบวันนี้ผมจะมาแชร์ สิบเอ็ด สิ่งที่คุณไม่ควรทำในประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกำลังจะเปิดประเทศในอีกไม่นานเหมือนกับหลายๆประเทศที่กำลังเปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วโรคระบาดที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นและจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาญี่ปุ่นมากขึ้นเพราะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์คนที่เป็นมิตรและทิวทัศน์ธรรมชาติที่น่าประทับใจแต่ประเทศนี้ยังมีกฎที่ไม่ได้เขียนซึ่งเป็นมารยาทและประเพณีที่คุณควรรู้ก่อนเดินทางมาญี่ปุ่นนะครับอ๋อถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือยังไม่ได้กดติดตามกรุณากด subscribe ติดตามเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะผมจะแชร์เทคนิคและทิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับญี่ปุ่นทุกวันพุธและวันเสาร์โอเคนะครับถ้าทุกคนกด subscribe กันแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับไปเริ่มกันในข้อที่หนึ่งครับผมก็คืออย่าให้ทิปครับผมไม่ต้องให้ทิปครับผมที่ญี่ปุ่นที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆบริการที่ญี่ปุ่นไม่ต้องการทิปครับหากคุณให้ทิปคนในญี่ปุ่นพวกเขาจะรู้สึกสับสนและให้คุณกลับบางครั้งการให้ทิปโดยบังเอิญจะนำไปสู่ความยุ่งยากที่ไม่จำเป็นพนักงานจะรู้สึกผิดเพราะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ทำงานที่ดีและบางคนก็คิดว่ามันเป็นการสูญเสียศักดิ์ศรีของพวกเขาครับดังนั้นอย่าให้ทิปนะครับในญี่ปุ่นข้อที่สองครับผมอย่าเดินกินในญี่ปุ่นครับคนไม่กินหรือดื่มขณะเดินอาหารจานด่วนขายที่เคาน์เตอร์และลูกค้าจะยืนกินในจุดที่ขายหรือหลังจากซื้อเครื่องดื่มจากตู้หยดเหรียญก็จะมีถังรีไซเคิลที่แยกประเภทของกล่องหรือขวดถัดจากเครื่องขายอัตโนมัติในทำนองเดียวกันการกินและการดื่มบนรถโดยสารก็เป็นอะไรที่ไม่สุภาพยกเว้นการเดินทางไกลครับผมข้อที่สามครับอย่าส่งเสียงดังในรถขนส่งสาธารณะในรถขนส่งสาธารณะหลายคนใช้โทรศัพท์ของพวกเขาเพื่อส่งข้อความฟังเพลงดูวิดีโอหรืออ่านหนังสือแต่มีการโทรเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหากจำเป็นพวกเขาเพียงแค่แลกเปลี่ยนข้อความสั้นๆและเงียบๆหากคุณต้องการใช้โทรศัพท์ในระบบขนส่งสาธารณะให้พยายามใช้ให้สั้นและค่อยโทรหาอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณออกจากรถบัสหรือรถไฟนะครับข้อสี่ครับผมข้อสี่ก็คืออย่ารีบเร่งไม่ต้องรีบเมื่อเข้าคิวอย่ารีบไปแซงคิวเนี่ยที่ญี่ปุ่นอาจผิดกฎหมายได้นะครับคนญี่ปุ่นเข้าแถวทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ป้ายรถเมล์สถานีรถไฟหรือลิฟต์ที่สถานีรถไฟ ผู้คนเข้าแถวที่ตรงเครื่องหมายที่ทำเอาไว้บนพื้นเมื่อรถไฟมาถึงผู้โดยสารจะรอให้ผู้คนอยู่บนรถโดยสารลงจากรถให้หมดก่อนหลังจากนั้นผู้ที่รออยู่ข้างล่างจึงขึ้นรถโดยสารจะไม่มีการขัดจังหวะหรือแซงคิวเลยนะครับถ้าคุณทำอย่างนั้นจะทำให้คุณเป็นคนแปลกในสังคมทั้งในการมองด้วยสายตาแบบเชือดเฉือนหรือแม้กระทั่งทั้งทางวาจานะครับข้อที่ห้าครับผมห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะในเมืองส่วนใหญ่รวมถึงโตเกียวและโอซาก้าสูบบุหรี่กลางแจ้งโดยเฉพาะในระหว่างวันอาจโดนปรับได้นะครับอาจปรับเป็นเงินได้สูงถึงประมาณ ห้าหมื่น เยนหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับยกเว้นพื้นที่ที่กำหนดบางแห่งที่อนุญาตให้สูบบุหรี่เท่านั้นครับผมข้อหกอย่าจับมือญี่ปุ่นเวลาทำความรู้จักกันคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่คิดว่าการจับมือไม่สุภาพแทนที่จะจับมือเขย่าให้คำนับเมื่อคุณพบปะผู้คนใหม่เพื่อแสดงความเคารพต่อบุคคลอื่นโค้งคำนับแบบลึกจะเหมาะที่สุดหากคุณพบกับบุคคลที่มีอายุมากกว่าหรือบุคคลที่มีสถานะสูงกว่านะครับข้อเจ็ดอย่าต่อรองเมื่อซื้อของในร้านค้าญี่ปุ่นมีรายการราคาที่ชัดเจนดังนั้นคุณไม่ควรต่อรองหรือขอส่วนลดเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในเอเชียอย่างไรก็ตามเมื่อคุณซื้อสินค้าอย่างเช่นผลไม้หรือผักในพื้นที่ขนาดเล็กผู้ขายมักจะมีความสุขที่จะให้คุณเพิ่มอีกเล็กน้อยข้อแปดอย่าเรียกแต่ชื่ออย่างเดียวควรใส่นามเชิงยกย่องถ้าเป็นครั้งแรกที่คุณพบใครบางคนคุณควรเพิ่มคำต่อท้ายอย่างเช่นซังหรือคุงหรือว่าจังที่แปลว่าคุณเธอนะครับหลังจากเรียกชื่อของพวกเขาควรใส่คุงส่วนหญิงสาวและเด็กผู้หญิงก็ควรใส่จังนะครับหรือว่าซังครับครูหรือผู้บังคับบัญชาของคุณควรเรียกชื่อและตามด้วยเซนเซก็คือหากคุณกำลังพูดคุยกับใครบางคนที่มีสถานะที่สำคัญคุณสามารถใช้คำต่อท้ายว่าซามะก็คล้ายๆกับพนะท่านหรือว่าท่านเพื่อแสดงความเคารพนะครับข้อเก้าครับอย่าสวมชุดว่ายน้ำในอองเซ็งในน้ำพุร้อนนะครับที่ญี่ปุ่นจะไม่สวมเสื้อผ้าในอองเซ็งนะครับญี่ปุ่นดังนั้นคุณไม่ควรสวมชุดว่ายน้ำเมื่ออาบน้ำในน้ำพุร้อนหมายเหตุเมื่อเยี่ยมชมอองเซ็งในญี่ปุ่นก่อนที่จะลงแช่น้ำให้ล้างตัวให้สะอาดก่อนลงแช่ในน้ำพุร้อนนอกจากนี้อ่างอาบน้ำอองเซ็งในญี่ปุ่นก็ยังมีกฎของตัวเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องผูกผมของคุณม้วนขึ้นข้างบนให้เรียบร้อยครับผมและคุณไม่ควรปล่อยให้ผ้าขนหนูแตะน้ำและไม่ว่ายน้ำในอ่างหากคุณมีรอยสักคุณอาจไม่ได้รับอนุญาตให้อาบน้ำในสถานที่เหล่านี้ครับผมเพราะรอยสักถือว่าเกี่ยวข้องกับยากุซ่าครับพวกมาเฟียครับข้อสิบนะครับผมห้ามชี้ไปที่คนครับเป็นเรื่องธรรมดาในหลายประเทศแต่ก็ถือว่าหยาบคายในญี่ปุ่นสำหรับการใช้ตะเกียบเพื่อชี้ยัง ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดแทนที่จะใช้นิ้วเดียวในการชี้ญี่ปุ่นใช้มือทั้งหมดของพวกเขาเพื่อบอกสิ่งที่พวกเขากำลังพูดถึงพวกเขาจะสัมผัสจมูกของพวกเขาด้วยนิ้วชี้ของพวกเขาเมื่ออ้างถึงตัวเองและที่ญี่ปุ่นจะถือมากๆหากว่าเราใช้ตะเกียบหยิบอาหารแล้วอีกคนหนึ่งรับอาหารที่เราส่งให้ด้วยตะเกียบแบบนี้ญี่ปุ่นจะถือมากๆเป็นการเสียมารยาทและเป็นสิ่งที่ไม่ดีห้ามทำเด็ดขาดครับผมข้อสิบเอ็ดครับผมอย่าสั่งน้ำมูกของคุณในที่สาธารณะครับหากคุณมีอาการเป็นหวัดหรือมีไข้คุณจะได้รับการพิจารณาว่าไม่สุภาพหากคุณไม่สวมหน้ากากเมื่อออกไปข้างนอกคุณต้องไม่สั่งน้ำมูกของคุณในที่ในที่สาธารณะเป็นการดีที่คุณควรไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำเช่นนั้นคนญี่ปุ่นเกลียดชังการสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะหรือแย่ไปกว่านั้นเมื่อเห็นใครบางคนสั่งน้ำมูกต่อหน้าพวกเขาและทั้งหมดนี้ก็เป็นสิบเอ็ดสิ่งที่ห้ามทำถ้าหากว่าเรามาเที่ยวญี่ปุ่นหรือมาอยู่ที่ญี่ปุ่นหวังว่าทุกคนชอบและทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกรุณาคอมเมนต์มาได้เสมอนะครับผมยินดีตอบรับทุกคอมเมนต์ครับและฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ